วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถวีโก้ครับ ซึ่งรถของลูกค้านั้นเขามีแหนบ 20 มิลมาแค่แผ่นเดียว แล้วก็ชุดล่างจะเป็น 12 มิลนะฮะ ซึ่งมาถอดออกเอา 12 มิลออกไป แล้วก็เติม 20 มิลเข้าไปข้างละ 4 แผ่นนะครับ รวมของเดิมก็เป็น 5 นะฮะ ชุดนี้ก็สามารถที่จะรับน้ำหนัก 4 ตันครึ่งได้นะครับ สบายๆ นี่ฮะ เป็นเพลาลอยนะ คันนี้เป็นวีโก้ครับ บรรทุกของหนักอยู่เหมือนกันนะฮะ มาดูทางด้านหลังกันนะฮะ เราใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดด้วยนะครับ ใส่เหล็กรัดแหนบให้ด้วย แล้วก็แหนบทางด้านหลังก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ เป็นแหนบตรงนะฮะ วีโก้ครับวีโก้คันนี้ใช้บูชเหล็กอัดจาระบีได้ครับ ทางด้านหลังนี่แน่นมากครับ โช้ค 6 ต้นนะฮะ ให้ดูครับ โช้คมีถึง 6 ต้นเลย ข้างละ 3 ต้นเลยนะฮะ แน่นมากๆ ถ้าชอบขับแบบหนึบๆ ใส่โช้คไขว้ด้วยก็ดีครับ โช้คไขว้ก็จะช่วยทำให้รถหนึบครับ อาการที่โยกเยกโยกเยกก็จะน้อยลงฮะ แต่รถเบาก็อาจจะแข็งกระด้างหน่อยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าโช้คเขาเยอะเนี่ยนะฮะ ความแข็งกระด้างก็ย่อมมีมาตามนะครับ ประมาณนี้ฮะ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวน็อตสาแหรกที่ยาวนี่เดี๋ยวเราจะตัดให้นะครับ ตอนนี้เราพักเที่ยงนะฮะ เดี๋ยวน็อตสาแหรกที่ยาวก็จะตัดให้สวยงามครับ โอเค วันนี้เราก็มาเสริมแหนบเพิ่มเติม รถเพื่อนๆคนไหนที่แหนบไม่พอนะฮะ บรรทุกแล้วนั่งเพลานะฮะ ก็สามารถที่จะมาเพิ่มเติมแหนบได้นะครับ ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ ประมาณนี้เลย 20 มิล 1 คู่ 1 ตันนะฮะ ใส่ประมาณสัก 5 แผ่นนี่ก็ 4 ตันกว่า 5 ตันนี่ก็พอไหวครับ ถ้ารถไม่ย่อนะ ถ้ารถไม่ย่อเนี่ยช่วงเด้งช่วงรับน้ำหนักเราก็จะเยอะนะครับ เราก็ใส่แหนบประมาณสัก 4-5 แผ่นนี้ก็แบกได้แล้วครับ ประมาณ 4-5 ตันนะฮะ ให้ดูช่วงล่างครับประมาณนี้ฮะ สวยไหม สวยงามเลย นี่ก็จะเป็นแหนบชุดเก่านะครับ แหนบชุดเก่าที่ถอดออกนะฮะ เป็นแหนบ 12 มิล ซึ่งแหนบจะบางนะฮะ เราก็ทำการถอดออก ใช้มานานๆแล้วก็ล้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าแหนบบางล้างง่ายนะฮะ แล้วก็ใช้มาหลายปีแล้วก็คุ้มแล้วครับนะฮะ เราก็ถอดออกเลย ประมาณนี้ครับ โอเค ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะ ก็ติดต่อมาที่อู่ปริชาติเพลาลอยได้นะครับ รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายครับ